รักการล่าเริงกองสำราญเบิกฟ้าคนมากมายทองเก็บเมืองมายาสาวทุกกองเธออยู่ในดวงตาจงมองชิ้นงานการแสดงพิมพ์ นักมายากลระเบิดกลกันภายนานาก็ชักยานผู้ชมเป็นหมื่นจะการเวลาเขาอะไรสดใสลงไปในกล่องดำลงเลือดในความว่างเปล่า ใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวรักของนางไม่ยายคนนั้นเขาจึงไม่ลองให้รับสาร
นี่จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ไม่เอาจับงี้ ไม่เอาจับเบสงี้จับกีตาร์งี้
ใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวรักของนางไม่ยายคนนั้นเขาจึงไม่ลองให้รับสาร
<laughs> ไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอ เล่นหน่อยนะ
คงเป็นเพราะใจตนเองง่ายได้เสกเธอให้ตัวไปในพริบตามองความรักเธอเป็นเรื่องไร้ค่าก็เกิดผลกลับต่างๆนานาโทษโทษมันด้วยความยินดีถูกกับเรือและมาตาพีส่วนตัวเขานำขนองหน้าเพราะว่าเธอนั้นหายไปตลอดกาล
น้องจะหลับแล้วนอน <laughs> อีกทีอีกที
รักการล่าเริงกองสำราญเบิกฟ้าคนมากมายทองเมืองมายาสาวทุกกองเธออยู่ในดวงตาจงมองชิ้นงานการแสดงพิเศษ
อย่าเพิ่งไปเล่นก่อน <laughs> เดี๋ยวสอนตีเบส
นักมายากลระเบิดกลกันไปนานๆก็ชักยานผู้ชมเป็นหมื่นจากการเวลาก็เอาอะไรใส่ลงไปในกล่องดำต้องเลือในความว่างเปล่า
ดูมันนอนจะง่วง <laughs> ให้นอนเล่นเพลงนั่งยาง
ใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวรักของนางไม่ยายคนนั้นเขาจึงไม่ลองทำให้รับสาร ใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวรักของนางไม่ยายคนนั้นเขาจึงไม่ลองทำให้รับสาร
<laughs> จืดบอกทำอะไรเนี่ย ไอ้ยุ่ง
ใจตนเองง่ายได้เสกเธอให้ตัวไปในพริบตามองความรักเธอเป็นเรื่องไร้ค่าก็เกิดผลกลับ
เอายุ่งมาเล่นดีกว่า สวัสดีทุกท่านนะฮะ
โทษโทษมันด้วยความ
ง่วงแล้วเหรอง่วงแล้วเหรอ
เรือและมาตาพีส่วนตัวเข้าน้ำ
ง่วงแล้วอ่ะ
เพราะว่าเธอนั้นหายไปตลอด
เอาเร็ว เอาตีกลองก็ได้
ฉันเป็นคนเล่นกลจนในศักดิ์ศรีบทบารมีมาบทบังความรักเคยทำร้ายใจเธอจะปวด
หลับ
นักน้องและใน
<laughs> เฮ้ยหลับคากล้องเลยเหรอ
ฉันเป็นคนเล่นกลจนในศักดิ์ศรีบารมี
ดึกแล้วนี่นุช มนุษย์มันดึกแล้วนะจะมาให้เล่นทำไมเนี่ยเบสเนี่ย
ปวดยิ่งนัก
อะ
น้องและในการแสดงฉัน
ไม่ง่วงเหรอ สวัสดีทุกท่าน
จนใน
น้องเหม่อแล้วเบอร์ปล่อยเบอร์
มาบทบังความรักเคยทำร้ายใจเธอจะปวดยิ่งนักทั้งน้องและในการแสดง
จบค่ะสวัสดีค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> นอนตาปิดแล้ว เอาตัวอื่นไหม เอาตัวอื่นมาเล่นมั้ง อ่ะขออีกรอบ ขออีกรอบปังปังละปัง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 ตุ้งตุ้งตุ้ง ปัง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 ตุ้ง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 เตี้ยว เตี้ยวแล้วปัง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  <laughs> ไม่ยอม ไม่มันเลยอ่ะ อีกตัวอื่นนะ จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ไลฟ์กันใหม่นะติดงานหลายวัน มาเมาส์กันใหม่ใครจะสั่งของก็มีเว็บแล้วนะฮะ365ป่ะ ไปดูในเพจใหญ่นะฮะไม่มันเลย เสื้ออะไรจะเอาอะไรก็ไป อันนี้เอาแล้วกัน ยุ่งไม่ให้จับ นะฮะไปซื้อเอา ตอนนี้น่าจะเหลือ M มา2ล็อตแล้วก็ไม่พอขาย L XL 2 XL เดี๋ยวกำลังมาใหม่ใจเย็นหมวกยังมีสมุดหนังสือมีหมด กระเป๋าก็จะหมดแล้วกางเกงใจร้าย <laughs> อะไร แล้วก็กางเกงก็จะหมดแล้วก็ไปดูในเว็บเอาแล้วกันนะฮะขับเฮารออยู่ได้ครับ สวัสดีครับเฮ้ยไอ้ยุ่งมานี่ <laughs> เอาไม่ให้จับ อีกแป๊บหนึ่งจะปิดแล้วจะจับไอ้ยุ่งไม่ได้ นะครับสวัสดีครับ